สวัสดี กันอีกครั้งนะครับผม แม่ ไม่เจอกันนาน เป็นปีไม่ได้อัพคลิปเลย เบิ่งไปไหนมาวะ อ๋อผมไม่ว่างครับ อ่าฮะ มาวันนี้เรามาอยู่ในเกม FC Mobile กันนะครับ วันนี้ผมจะมาผ่านเงินนิดหน่อย นะ ก็มาเปิด นี่เลย โอ้เสียงดังเกินไปปะเนี่ย นี่ผมจะมาซื้อ Star Pass แต่ผมยังขาดอีกวันหนึ่งวันถึงสองวันนั่นแหละแต่ก็ช่างมันผมจะผมจะเอาตอนนี้แหละ เพราะว่า นี่มันจะมีตรงนี้ โปรโมชั่นด่วน ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมจะมาซื้อตรงนี้นะ แล้วก็ผมก็จะเพิ่ม แทนแทนแทน โอ้เสียงดังว่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลด นี่ผมก็จะอันนี้เติมอีก น่าจะนะ เดี๋ยวผมขอปรับเสียงก็แป๊บนึง มาเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง แป๊บเดียวเดี๋ยวมา มาเรียบร้อยผมได้กดแล้วหนึ่งแพ็ค แพ็คอันนี้นะหนึ่งแพ็คแล้วผมก็ Star Pass Star ทุย Star Pass แพ็คอีกหนึ่งแพ็ค อีกหนึ่งชุด ซึ่งไอ้สี่ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกัน ผมร้อนผมร้อน ถ้าตัดตรงนั้นไป FC ผมจะได้อยู่พันสอง ถ้าทำถ้าทำครบแล้วก็ประมาณพันห้า มาอย่ารีรอกันเลย อันนี้ก็จะได้แบบมาตุยดีด้วยนะ ซึ่งเป็นนักเตะที่ผมโคตรชอบเลยเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ต้องไปดู ยังไงได้ชัวร์ๆแล้วก็ มาสเคลาโน ที่สำหรับเอาไว้ตีบวกไปอีกห้าตัว สำหรับของเติมนะ นี่ FC ก็จะได้พันสอง ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลประกอบการที่หลัง นี่ ที่ผมจะเอาคืออันนี้ โปรโมชั่นด่วน ผมไม่น่ารีบรีไปเลยว่ะสามอันเนี่ย ผมชั่งใจอยู่นะว่าจะเอาดีเปล่า ก็ ไม่เป็นการให้เสียเวลา อืม เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่พันห้า ซื้อไปเหลือห้าร้อยแน่ๆแหละ แล้วอันเนี้ย สามร้อยอันนี้คะเวอร์ชั่น อันนี้สามพันห้าสามพันห้าร้อยเพชร อืม หนักใจละคราวนี้ เออ ผมลืมบอกไปถ้าซื้ออันเนี้ย ถ้าสะสมแต้ม FC อ่ะ นี่มันจะแลกได้ตามนี้เลย ของผมซึ่งประเดิมมาแล้วแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าอันนี้ผมครบ ห้าพัน แต่ไม่น่าจะครบหรอก นี่ถ้าหมื่นแต้ม ลุ้นมาเลย ร้อยสองถึงร้อยสาม ยังไงก็ได้ ยังไงก็ร้อย ยังไงก็ร้อยอัพ อืม มา ผมเอานี้กัน ผมเปิดด้วยเพชรกันเลย ผมไม่เอาเกเรตเบล ผมจะเอานี่ เดวิดเดเกีย นะครับ ที่ผมจะได้ ผมจะเอาอะ ผมอยากได้จริงๆ อยากได้มาก ไม่เป็นการที่เสียเวลา เรามาเปิดกันเลย ใบแรก มับเข้าให้ รอวูบวาบนะ วูบวาบ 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 อืม ไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ ขอวูบวาบอีกทีนึง แต่ครั้งแล้ว มับ อังกฤษ ซี ดี สเปอร์ใครอ่ะ โอ้ เกร เกรอ่ะ โอ้ เปิดมาไม่ดีเลย ไม่ว้าวเลยอ่ะ เปิดมา อันนี้ อันนี้ฉลองครบปี อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดได้เพชรก่อนเลย เลย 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 เดี๋ยวผมเปิดเพชรเลยแล้วกันนะ ไป แพ็คที่สอง วูบวาบ ไม่เอา เอาวูบวาบสาม วูบวาบสอง ตั้งแต่ค้าง อีกทีหนึ่ง ไป อืม ใครอ่ะ ไม่ว้าวเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวผมจะเอานี้นะ ผมจะเปิดนี่นะ ซึ่งถ้าเปิดมามันสามารถขายได้ มา ผมดาวแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป ลักกี้ ยืมมือหน่อย ลักกี้ อันนี้คือจะให้แมวกดนะ กดนี่ กด เร็ว นี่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  นี่นี่ นี่ กด สวย เอา ไม่ดี
What?
กุลิต ไม่ใช่ ฟานบัตเทน ชาร์จเหรอ
Nice.
โอ้ ก็แพงอยู่นะ สองร้อยนะ โอ้ โอ้ เอ้า มันฉลองครบปีนี่ มันไม่ได้คะนี่ อะไรอ่ะ โอ้ อย่างเซ็งอ่ะ เซ็งจัดอ่ะ เก้าร้อยไม่พอว่ะ ไม่พอแล้วอ่ะ นี่สามร้อย นี่สามพันห้า สามร้อย อันนี้ขายได้ งั้นผมเอานี้นะ สุดท้ายละ ไป ไป ไม่ลุ้นไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะ ไทย แอล ดับเบิลยู โอ้ เปเป้ เปเป้ไหนไม่รู้ เจ๊ง เอ้ย ก็ไม่ถือว่าเจ๊งนะ ก็ได้ โยฮันคัพมา เหลืออยู่สองร้อยห้าสิบ กับเพชรอีกสองพันห้า ทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ ถือว่าเจ๊งไหม ก็ ไม่รู้นะ ก็ลองมาคอมเมนต์ดูแล้วกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ๊งหรือเปล่า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวผมรอแล้วกัน ผม ผมอีกสองร้อยห้าสิบผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าผมจะซ้ำ ถ้าว่ามันได้ครบนะ มา เรามาดูผลประกอบการกัน ตัวที่ขายไม่ได้ผมจะไม่นับนะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ ที่ได้เลย คือ มาตุยดี้ ห้าสิบสอง โยฮันครับ สองร้อย ก็ไม่เย่นะ แต่ก็ล้นตลาดอยู่อะ ก็ไม่เย่แต่ก็ล้นตลาดอะ เป็นตัวที่ผมโคตรเกลียดเลย คนอื่นใช้ผมโคตรเกลียดเลย นะ มานับกันนี่ห้าสอง กลมๆไปห้าสิบ สองสี่ห้าเป็นสองเก้าห้า สามร้อย สามร้อยสิบ สามร้อยยี่ สามร้อยสาม สามร้อยสามสิบเจ็ด อ่ะ กลมๆไปคร่าวๆ รวม Star Pass ด้วยนะ สามร้อยกว่า เอ็ม ถือว่าได้ไหม ก็ลองคอมเมนต์กันดู นะครับ สำหรับวันนี้ ผมไปละ มาละลายเงินเล่นเฉยๆแหละ ไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรจะลงคลิปด้วย ไม่มีอะไรจะลงช่องด้วย ก็ นะ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีโอกาสผม จะมาอัพคลิป ใหม่ นะครับ ผมจะพยายามจะหาเวลาว่าง เพื่อ อัพคลิปลงช่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกัน See you.
The next day.